อนนี้นะผมมาเล่นกับคนคนหนึ่งนะในเซิร์ฟเวอร์นะเขาจัดห้องเซิร์ฟ The Room ไว้แล้วก็มาเล่น The Room กันเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวถ้าผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นอันนี้นะโหมดนี้โหมดไอโหมดปกติอ่ะผมจะผ่านให้ได้เลย แล้วทีนี้ผม จะ save ไว้แล้วทีนี้ผมจะไปเล่น The Mine ต่อ พอผมผ่าน The Mine เสร็จแล้วอ่ะ ถ้าผมผ่าน The Mine กับไอ The Room ได้นะ อันนี้พูดความจริงเลยนะ ถ้าผมผ่าน The Mine ถ้าผมผ่านThe Hotel กับ The Mine ได้อะ ผมพูดอันนี้พูดความจริง ผม จะ ไปเล่น The Room แต่ว่าจะเอาแค่ Achievement Destroyer นะฮะ ผมขอแค่เอา Achievement นะ ผมรู้สึกว่าไม่อยากเล่นให้ถึง 1,000 อะ เพราะว่า 1,000 มันยากนะฮะ ผมพูดตรงๆเลย ผมอยากเล่นอันสองให้ผ่านนะจะได้เจอกับ achievement ที่มีชื่อว่า See you soon ตามหลังอยู่เพื่อนตามหลังอยู่ Bloxy Cola ไปดูกันต่อ คือผมไม่รู้มันจะนานแค่ไหนอะถ้าเราไปถึง 1,000 ได้ เมื่อกี้ Stardust นะ Stardust จะเรืองแสง เลยเพื่อนเดี๋ยวเราไปแสงให้ ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวปล่อยแสงให้ ห้องบางห้องมันไม่ค่อยมีตู้อะ ไอเสียงไฟระเบิดเถิดเทิงเนี่ย ผมว่าอาจจะไปแค่200นะ เพราะว่าพอถึง200แล้วผมก็ว่าจะกลับ เฮ้ย Stardust ว่ะ อ๋อ มันแชร์กัน โอเค Stardust แชร์กัน 40แล้วฮะ ไป ลุย เริ่มมืดละ เริ่มมืดละ 60จะของจริงนะฮะ ผมเพิ่งไปอุดฟันผุมาด้วยนะ เสียงก็ปกติแหละ แต่ว่าผมก็ พูดตรงว่าขอจะพูดน้อยนิดนึงนะ ไม่ใช่เจ็บฟันหรอก แต่ว่าแบบ อยากเงียบฮะ ต้องฟังเสียงละอ่ะไปลุย มันจะพูดคุยกับทุกคนเป็นบางช่วงนะทุกคน ผมไม่รู้ ต้องรอกันนะ เพราะถ้าไม่รอกันก็คือจบเลยนะ โอเคเก็บเลย สองแล้วฮะ A55ฮะ A56 ไป A57 จับ A58 A59 ของจริงเริ่มแล้วมา ของจริงเริ่มแล้วฮะ มันน่าหวังว่ามันจะไม่มานะ เฮ้ย ครับโคโค่ครับ เก็บเงินก่อน อ๋อเก็บเงินไปละ69ครับ70ฮะ ตอนนี้ต้องสลับกัน เริ่มมืดละ โอเค60ด้วย โอ้ย ตาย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 ตัวตายตัวตาย โอ้ย แต่เอาจริงๆเดี๋ยวไม้ผมว่าจะไม่เล่นอ่ะ ผมจะเล่นเดี๋ยวเอาดอเอา แล้วก็ค่อยไปผ่านเดี๋ยวเอาดอ เพราะว่าเดี๋ยวเอาดอมันจะเชื่อมกับห้อง50ไง แต่ผมว่าจะไปเล่นเดี่ยวฮะ เพราะไม่งั้นนะมันจะไม่ได้ผ่านซีที่ผมโคตรชอบเลย ไปฮะ87ฮะ88มันจะมีเสียงแบบเหมือนซ่าๆนะ โอเค รอดเพื่อนรอดเอ90 เอ91ครับ ผมพูดเลยนะเสียงซ่าซ่า เอ93ฮะ ผมหูดีนะผมปรับเสียงจังอยู่เนี่ย เสียงดังสุด เอ95ครับ ไม่เสียงเปิดประตูดังว่ะ ผมไม่ไหวจริงๆอ่ะอันนี้พูดจริงๆผมไม่ได้อยากตายคือ แขนมันชา นอนตายอยู่ริมห้อง มาโอ้ย โอ้ย พร้อมนะ8ตัวแล้วกัน เอา4 คนพอ เอา14 คน เข้ามาได้เลยนะ ประมาณนึงแหละแต่ใครอยากให้ผมใส่แบบเต็มสูตรเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นผมจะใส่ที่ พิมพ์มาในโพสต์ผมได้เลย ผมพร้อมละ โอ้ย พอออกมาก็คือไม่ได้เล่นนะจ๊ะเอาไป3 คนลุย เฮ้ยผมมี admin panel นะผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะ ผมเติมมารอบล่าสุดพันนะ ก็ซื้อมาแล้วล่ะ โอ้ตรงๆเลยว่าตอนนี้Robux ผมไม่เหลือละ ก็บอกเลยแต่ละโปรของเจอ ไปเอาจอ โอ้800เลยเหรอ800 817เลย ก็ไปหานะครับ ผมจะถ่ายไปเอาดอไปก็ได้ ตื่นมาก็ไปเจอ ไอ เดี๋ยวน่าจะเจอตรงตรงตรงแหละ มันคือขอนไม้ มันคือขอนไม้ที่มาเป็นสีแต่มันไม่เชื่อ ผมพูดฟังกันนะตุงตุงตุง ชื่อคนเรียกง่ายเลยตุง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 จ้ะแต่ผมต้องเป็นตุงตุงตุง โอ้ย ผมขอโทษผมขอโทษ ไอ้ปีศาจเป็ด อยู่ในไกล ผมไปได้200กว่าเมตรเอง ป้าป้าทุกคนเสียราคาดัดฟรีโอ้ย Employee slot 1เอามาสัก4พอนะ มาสัก6พออ่ะ โอ้ยอยากผ่านโว้ยอยากผ่าน ไปต่อ เผื่อใครจะมาเพิ่ม คือผมพูดตรงผมไม่อยากเล่นเยอะผมเสียชีวิตผมแบบผมตายแค่2-3 รอบเองนะแต่ประเด็นคือไอชีวิตที่ผมซื้อมา25 อันมันลดไปโคตรเยอะเลย แย่จริง ไม่อยากเล่นอะไรหรอกนะ แค่ เก็บแค่ achievement อย่าง Rock Bottom นะครับ เอาตรงไหมผม ขออันนี้ของพูดผมพูดตรงเลยนะผมว่าไม่อยากเล่น Catcher แล้วนะเพราะว่า Catcher มันแบบ น่าเบื่อ น่าเบื่อ แต่สรุปก็มาเล่นไม่มีเวลาว่างไม่ใช้เวลานาน เกินนั้นมันก็นานแหละแต่เป็นเกินนั้นเสียเวลาเพิ่มไงอันนี้คือเสียเวลานิดเดียว ต้องมาแก้ puzzle นี้ดิ มันมี puzzle บางอันมันก็เยอะ บางอันก็แบบตาม ดูไป นับอยู่นะนับอยู่ อ่ะ โอ้ย ไม่เคยรู้นะ 3หรือว่าวิธีใช้อีกอย่างหนึ่งฮะ ถ้าเราเข้าไปแล้วเราไปกดไขประตู ทำให้ jump scare เราอะนะนักต้องดู ไม่ต้องบอกก็รู้จ้ะนับอยู่ ผมว่าจะเอาเนื้อเทียมไปฝากด้วยนะ ผมจะได้เอา guiding light candle มาด้วย จริงอยากเจอไอ้กุญแจนั่นน่ะ จะได้ไปฝาก 14จ้านับอยู่ นี่เราของผมเองนะ โอ้เจอถ่าน ผมมีนี่นะ โอ้ย มาอีกแล้วเหรอ มาสิโอ้ไปดีกว่า ไม่มา ใครไปทำให้มันหลงวะ ไม่อีกแล้ว ไม่อีกแล้ว 20เมื่อกี้มันเท่าไหร่ 9ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ประมาณ18เอง10 20มันมาตรงไหนวะ เกิดอะไรขึ้น มีที่แอบนะ โอ้โห ซื้อที่นี่มา ไอ้คุณป้าผม ซื้อบ้างซื้อ หาเงินไปซื้อของกับเจฟนะ จะไปซื้อกุญแจ ก็จะไปฝาก จริงๆผมจะเอาจริงๆป้าผมจะซื้อเอาพวกครูซิฟิกไปฝากนั่นแหละ หมดละ หาย ผมต้องเก็บประมาณ800 อยู่นะ30อันเนี้ย ผมอาจจะไม่ อันนั้นนะผมแค่มาอ่านเล่นๆนะครับถ้าผ่านผมโคตรดีใจเลยอะตอนนั้น เจอแต่ ตั้งนานเจออะไร มีอะไรบ้าง ก็ ของผมกดแล้วมันเปิดอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่ามันจะค่อยๆ ผมว่าอยู่ดีแบบมันจะเดินมา ว่ามันจะ อืมใช่ใช่ใช่รู้เพื่อนรู้ไม่ต้องบอก เดี๋ยวจะเรียกรีว่ะ เหลือ19แล้วโอ้โห โหมดที่น่ากลัวสุดแล้ว